อยู่ในปัจจุบันท่านบอกว่าหลวงพ่อชา เคยเข้าวัง ท่านบอกว่าพระมากมายเจ้ายศเจ้าอย่างต่างๆนานามากมายเนี่ยดูถูกท่านว่าเป็นพระบ้านนอก ถือบาตรมาเนี่ยมาฉันข้าวในวังไม่ให้เกียรติในหลวง สมัยรัชกาลที่ 9ไม่ให้เกียรติในหลวงมาฉันข้าวจกมือลงในบาตรทำไมไม่ฉันในโตกในสำรับ หลวง พ่อชาสนใจหลวงพ่อชาฉันข้าวในบาตรต่อหน้าพระพักตร์เพราะอะไรรักษาพระวินัยไม่มีอะไรถูกต้องดีไปกว่าพระวินัย ท่านพูดเลยว่าต้องยึดตามหลักธรรมหลักวินัย ต้องยึดตามหลักธรรมหลักวินัยอย่าไปยึดอย่างอื่นให้ยึดพระธรรม ยึดหลักสัจจะความจริงอย่าเกรงกลัวอย่าเกรงใจ ต่อกิเลสตัณหาในโลกให้เกรงใจต่อความจริงให้เกรงใจต่อพระธรรม นั่นแหละอาจารย์แบบลื้นขึ้นมาอีกว่าโอเคเราจะต้องเกรงใจพระธรรม ไม่ใช่เกรงใจใครต้องเกรงใจต่อพระธรรมคำสั่งสอน และถ้าพูดว่าพวกเรานั่งกันอยู่มีชีวิตอยู่อย่างนี้ได้นี่ในรถนะท่านบอกว่าเรานั่งกันอยู่มีอยู่ในชีวิตทุกวันนี้ก็ได้มีพระมานั่งอยู่มาพูดกันได้ทุกวันนี้ก็เพราะพระพุทธเจ้าถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าก็ไม่มีพวกเรานั่งคุยธรรมสนทนาธรรมกันสอนธรรมะกันแบบนี้ได้ ถ้าพูดแบบนี้เลยพูดชัดมากชัดจริงๆชัดทุกอย่าง